สวัสดีครับ วันนี้ ศูนย์ระบบประสาทวิทยาโรงพยาบาลพญาไทหนึ่ง จะมาพูดคุยเกี่ยวกับโรคพาร์กินสันให้ท่านทราบนะครับว่าโรคนี้เนี่ยการวินิจฉัยเป็นยังไงนะครับโรคนี้เกิดได้ยังไง การดำเนินโรคเป็นยังไงการรักษาโดยเฉพาะการรักษา สมัยใหม่นี่จะทำยังไงบ้างนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์สิทธิ เพชรรัชตะชาติ อาจารย์ทางด้านการเคลื่อนไหวผิดปกติและโรคพาร์กินสันของศูนย์ระบบประสาทของพญาไทหนึ่ง มาจะมากล่าวมาบรรยายเกี่ยวกับโรคนี้ให้พูดคุยกับโรคนี้ให้พวกเราทราบนะครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
วันนี้ก็วันนี้มาคุยเรื่องโรคพาร์กินสันกัน
ครับผม
นะครับ โรคพาร์กินสันเนี่ยเจอได้ค่อนข้างบ่อยนะฮะ แต่พาร์กินสันเนี่ยถ้าที่ผมทราบมาคือ ทุกคนเนี่ยที่ที่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคพาร์กินสันหมายถึงว่าหมอเป็นว่าเป็นโรคพาร์กินสันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคนไข้ ถูกวินิจฉัยว่าเป็นพาร์กินสันโรคพาร์กินสันมาเนี่ยนะครับ เขาน่าจะมีอาการอะไรที่คิดว่าน่าจะเป็นบ้างอาจารย์
โอเคครับผมพูดถึงการวินิจฉัยโรคพาร์กินสันก่อนปกติโดยปัจจุบันการวินิจฉัยโรคพาร์กินสันเป็นการวินิจฉัยโดยใช้อาการคนไข้เป็นหลัก
อ่า ครับ
นะครับผมอาจจะมีการตรวจวินิจฉัยที่ช่วยเสริมเพิ่มเติมอย่างอื่นเพื่อเพิ่มความแม่นยำแต่ว่าหลักๆแล้วยังเป็นดูจากอาการคนไข้
มีอะไรบ้างครับ
ครับผม อาการของคนไข้โรคพาร์กินสันที่คนทั่วไปรู้จักกันดีที่สุดก็คืออาการสั่นนะครับผมอาการสั่นของมือนะครับผมโดยมากแล้วอาการสั่นในคนไข้โรคพาร์กินสันจะเป็นอาการสั่นในขณะที่อยู่นิ่ง
อืม
ก็คือคนไข้มักมีอาการมือสั่นในขณะนั่งดูทีวีแล้วก็นั่งเพลินๆอาจจะคุยแล้วก็มีเรื่องเครียดแล้วก็มือสั่นจะสังเกตได้โดยคนใกล้ชิดนะครับผมโดยตัวคนไข้เองบางทีเนี่ยอาจจะไม่รู้ตัว
จะลองทำมือสั่นให้ดูนะ
มือสั่นก็บางทีคนไข้นั่งคุยผมผมนั่งคุยกับอาจารย์แล้วผมก็มีมือสั่น
ฮะลองดูครับ ครับครับลองทำดูนะ ฮะ
อย่างนี้นะครับแล้วอาจารย์ทักผมบอกว่าอ้าวมือสั่น
มีแบบนี้ก็มีนะฮะ
อ่าใช่ครับผม
นี่ก็มี
อ่าอันนี้ก็สงสัยว่า
โดยเฉพาะเวลาถ้ายืนนะฮะยืนแล้วจะมี
ครับผม โดยมือสั่นลักษณะแบบนี้เนี่ยเจอได้มากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้โรคพาร์กินสันส่วนอาการอย่างอื่นที่คนไข้โรคพาร์กินสันจะมีได้เช่นอาการแข็งเกร็งของกล้ามเนื้อเอ่อคนไข้มักจะมาเอ่อบ่น
ว่า
เอ่อว่ามือข้างนั้นใช้ไม่ค่อยคล่อง
ไม่ค่อยมีแรง
ไม่ค่อยมีแรงใช้ไม่ค่อยคล่องมีอาการปวดเกร็งของไหล่
ไม่ค่อยใช้ไม่ค่อยคล่องไม่ ไม่ใช้ไม่ได้ตามใจ
ใช่ครับผมทำอะไรช้าลงเขียนหนังสือลายมือเปลี่ยนถ้าเป็นมือข้างขวา
อ่า อาจจะเป็นขวาก็ได้
ใช่ครับหรือซ้ายก็ได้
อาจจะเป็นซ้ายก็ได้
แต่ที่สำคัญคือต้องเป็นทีละข้าง
ต้องเป็นทีละข้างถ้าเป็นโรคพาร์กินสัน
ครับผม ถ้าเป็นโรคพาร์กินสันต้องเป็นทีละข้างครับผม
อ่า คือ คือข้างหนึ่งมักจะเป็นมากกว่าข้างหนึ่ง
ครับผมแล้วก็อาการอื่นๆก็จะมีได้คืออาการก้าวเดินลำบากก็จะมีก้าวขาไม่ค่อยออกมีซอยเท้าทีๆหรือว่ามีบางคนอาจจะเดินเดินแล้วสะดุดหกล้มบ่อย
อ่า อาจารย์ที่ว่าก้าวลำบากนี่อาจารย์ลองเดินให้ดูสิฮะว่าพาร์กินสันเขาเดินกันยังไง
ได้ครับผม โอเคเวลาคนไข้พาร์กินสันเนี่ยถ้าคนไข้พาร์กินสันมีการก้าวเดินลำบากคนไข้เวลาคนไข้พาร์กินสันเดินคนไข้มักจะไม่ค่อยแกว่งแขนเวลาเราเดินคนทั่วไปคนก็จะแกว่งแขน
อ่า ครับครับ อ่า ครับครับ
แต่คนไข้พาร์กินสันเนี่ยมือจะนิ่งๆสองข้างตัวก็จะค่อมๆหน่อย
อ่าครับ แล้ว ค่อมๆหน่อยนะฮะ
การเดินจะเป็นก้าวขาสั้นๆซอยๆลักษณะแบบนี้
สั้น ซอยๆสั้นๆนะ
นะครับผมอาจจะมีบางครั้งก้าวแล้วก็มีสะดุดหกล้มได้ง่าย
ครับ
นะครับ
มีบางคนต้องสตาร์ทก่อนใช่ไหมฮะ
มีบางคนต้องวอร์มก่อนต้องวอร์มก่อนแล้วถึงจะเดินได้
บางคนต้องต้องแบบนี้ก่อนวอร์มก่อนนะฮะแล้วถึงออกมาได้
นะครับผมครับผม
นะฮะ ครับแล้วก็แล้วแล้วแล้วหน้าตาเขาจะเป็นไงอาจารย์
หน้าตาจะค่อนข้างนิ่งครับไม่ค่อยแสดงอารมณ์ส่วนใหญ่แล้วคนทั่วไปหรือว่าคนใกล้ชิดจะบอกว่าเดี๋ยวนี้หน้าดุขึ้น
โรคเป็น หน้าดุขึ้น
ครับตาจะแข็งๆแล้วเวลายิ้มจะยิ้ม
เวลาพูดบางทีขยับแต่ปากใช่ไหมอาจารย์
แบบไม่ค่อย ใช่ครับผมขยับแต่ปาก
ขยับแต่ปากพูดอย่างนี้นะฮะ ขยับแต่ปากครับเวลาพูดนะฮะโดยที่ไม่ค่อยมีสีหน้า
ครับผมใช่ครับผม
นะฮะ ถ้าได้แบบนี้แล้วส่วนใหญ่อาการพวกนี้ในพาร์กินสันเจอบ่อยนะฮะที่ทำอะไรช้าเกร็งเนี่ย
เอ่ออาการช้าแล้วก็อาการเกร็งเนี่ยเป็นอาการสำคัญในการวินิจฉัยโรคพาร์กินสันคือต้องมีถึงจะวินิจฉัย
สำคัญ คือถ้าไม่มีไม่ได้
ถ้าไม่มีไม่ได้
ถ้ามือสั่นอย่างเดียวไม่มีตรงนี้ไม่ได้เลย
ไม่วินิจฉัยว่าเป็นพาร์กินสันครับคุณต้องมีอาการช้าเคลื่อนไหวช้ามีอาการเกร็งร่วมด้วย
อ่าต้องมี ครับ
นะครับ
แล้ว ญาติจะสังเกตไงว่าคนไข้เคลื่อนไหวช้านอกจากเดินแล้ว
ส่วนใหญ่ก็อาจจะสังเกตจากการใช้ชีวิตประจำวันทั่วไปนะครับผมอย่างเช่นสมมุติถ้าคนไข้เคยทำงานการเขียนหนังสือมีการเขียนหนังสือที่ตัวเล็กลงหรือเปล่านะครับผม
ฮะ
การใช้งานมืออย่างอื่นเช่นการตักข้าวตักอาหารหรือการติดกระดุมเสื้อคนไข้เนี่ยบางคนเนี่ยเมื่อก่อนเวลาแต่งตัวเองจะแต่งตัวได้ค่อนข้างเร็วติดกระดุมเสื้อกลัดกระดุมเสื้อกลัดค่อนข้างง่ายแต่ในคนไข้พาร์กินสันเนื่องจากการควบคุมนิ้วมือเนี่ยไม่ค่อยดีการกลัดกระดุมเสื้อแต่ละเม็ดเนี่ยจะใช้เวลานานกว่าปกติอันนี้ก็เป็นการสังเกตเบื้องต้นครับผม
ครับ ครับ อืม อืม ถ้าถ้ากินอาหารช้าไม่เกี่ยวนะ
กินอาหารช้านี่ไม่เกี่ยวบางคนช้าบางคนเร็ว
ไม่เกี่ยวนะ <laughs>
ครับผม
ก็พอพอเป็นแล้วเนี่ยจะรู้ได้ไงว่าคนไข้คนนี้เป็นโรคพาร์กินสันได้
โอเคอันแรกก็คือต้องถูกวินิจฉัยโดยแพทย์ก่อนแพทย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านทางประสาทวิทยา
โอ้ ครับ
นะครับผมก็คนไข้มักจะมีอาการที่หนึ่งคืออาการช้านะครับเคลื่อนไหวช้าอาการแข็งเกร็งแล้วก็อาการสั่นถ้ามีทั้งสามอาการเนี่ยก็น่าจะสงสัยว่าคนไข้มีอาการคล้ายพาร์กินสันแต่ยัง
เป็นอาการของพาร์กินสัน
พาร์กินสันแต่ว่ายังไม่ได้บอกว่าเป็นโรคพาร์กินสันนะครับ
อาจจะเป็นจากสาเหตุได้
ใช่ครับอย่างเช่นสาเหตุอื่นที่ทำให้มีอาการคล้ายๆโรคพาร์กินสันได้เช่น ภาวะหลอดเลือดในสมองตีบ
อ่า
นะครับหลอดเลือดในสมองอุดตันนะครับผมแล้วก็
เจอบ่อยเจอบ่อย
ภาวะน้ำในโพรงน้ำสมองเกินอันนี้ก็เจอบ่อยอีกอันหนึ่งนะครับนอกจากนั้นก็มียายาบางตัวอย่างเช่นในคนต่างจังหวัดนะครับหรือว่าคนทั่วไปที่ชอบไปซื้อยาแก้เวียนศีรษะตามคลินิกทานอาจารย์คงเคยเห็น
อ่า อ่าเป็นแคปซูลสีเทาแดง
อ่าใช่ครับตัวยาชื่อฟูนาริซิน
อ่า กิน กินนานหน่อยก็จะเป็น
ครับผม บางทีคนไข้กินแล้วกินแล้วรู้สึกดีจังเลยไม่เวียนศีรษะนะครับกินไปเรื่อยๆกิน
ครับ
สองสาม ปีก็เริ่มมีอาการช้าหรือว่ามีอาการแข็งเกร็งหรือมีอาการสั่นเกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นอาการ คล้ายพาร์กินสันที่เกิดจากยา
ยาที่เกี่ยวกับจิตเวชจิตประสาท
ยาจิตเวชครับผมยาจิตเวชส่วนหนึ่งทำให้เกิดอาการคล้ายพาร์กินสัน
ครับ
ครับผมเช่นเดียวกับยาแก้เวียนศีรษะ ครับ
พวกนี้จะต้องเอ็กซเรย์ดูไหมฮะหรือ เอ็ม อาร์ ไอ ถึงจะรู้ว่าเป็นเป็นพาร์กินสันรู้
จริง จริงๆในปัจจุบันนะครับในปัจจุบันการวินิจฉัยโรคพาร์กินสันเป็นการวินิจฉัยจากอาการอย่างเดียวเลย
อืม
นะครับถ้าอาการกับประวัติคนไข้ชัดเจนว่าน่าจะเป็นโรคพาร์กินสันจริงๆไม่มีความจำเป็นจะต้องเอ็กซเรย์หรือว่าสแกนสมองแต่ถ้า แพทย์ตรวจแล้วไม่แน่ใจเอ๊ะ
ไม่แน่ใจ
ว่าคนนี้อาการอาจจะไม่ชัดเจนว่าเป็นแค่กลุ่มอาการคล้ายโรคพาร์กินสันหรือเป็นโรคพาร์กินสันจริงๆ
ครับ
นะครับก็คุณหมอเขาอาจจะส่งตรวจสแกนสมองเช่นการทำ เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อดูว่า
มีโรคอื่นหรือเปล่า
สมองเนี่ยมีหลอดเลือดสมองอุดตันหรือเปล่ามีน้ำในโพรงน้ำในสมองเกินหรือเปล่าหรือว่าเป็นโรคสมองเหี่ยวหรือสมองฝ่อจากสาเหตุ
อ่ามีโรคอื่นหรือเปล่า ฮะ แต่ตัวแต่ตัวพาร์กินสันจริงๆแล้วถ้า เอ็ม อาร์ ไอ มาไม่เห็นอะไร
ไม่เห็นอะไรปกติสมองปกติเลย
ไม่เห็นอะไร เพราะฉะนั้นการทำเพื่อจะดูว่าเป็นสาเหตุอื่นหรือเปล่า
ใช่ครับ
แล้วก็อาจจะแก้ไขได้ด้วยเช่นโพรงน้ำในสมองโตแล้วก็ใส่ท่อเข้าไปปุ๊บอาการก็น่าจะดีขึ้น
แก้ไข จะดีขึ้นใช่ครับเพราะว่าโรคพาร์กินสันเองเป็นโรคก้านสมองเสื่อม
น่าจะดีขึ้น ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคำว่าเสื่อมก็คือเสื่อมตามอายุการรักษาให้หายสนิทยังไม่มีวิธีการรักษาเพราะฉะนั้นอันดับหนึ่งเลยเวลาคนไข้มีอาการคล้ายพาร์กินสันมาก็คือดูก่อนว่าเป็นโรคที่รักษาได้หรือเปล่าถ้ารักษาได้ต้องรีบรักษานะครับผม
ได้หรือเปล่า พอรู้เป็นพาร์กินสันเนี่ยนะ แพทย์จะให้การรักษาไงบ้างครับ
การรักษาพาร์กินสันในปัจจุบันยังเป็นการรักษาโดยการรับประทานยาเป็นหลักครับอาจารย์
อืม
ยาที่ใช้รักษาโรคพาร์กินสันเนี่ยก่อนอื่นต้องเท้าความก่อนโรคพาร์กินสันเนี่ยเป็นโรคที่เกิดจากสมองเสื่อมแล้วทำให้สมองเนี่ยขาดสารสื่อประสาทที่ชื่อโดปามีน
อืมอืม
โดปามีนถ้าเปรียบเทียบกับรถยนต์ถ้าคนเป็นรถยนต์โดปามีนคือน้ำมัน
อืม
นะครับถ้ารถไม่มีน้ำมันก็วิ่งไม่ได้คนก็เหมือนกันคนต้องการโดปามีนในการทำเคลื่อนไหวร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อโดปามีนไม่สามารถสร้างเองได้หรือสร้างไม่พอเราก็ใช้วิธีง่ายคือเราเติมโดปามีนเข้าไปเพราะฉะนั้นยาที่ใช้รักษาโรคพาร์กินสันในปัจจุบันก็คือยาที่เป็นสารสื่อประสาทเทียมเป็นสารโดปามีนเทียมซึ่งเติมเข้าไปให้กับสมองครับผม
อืม ครับ อ๋อ ยาตัวนี้มี เอ่อมีผลดีผลเสียยังไงบ้าง
ครับผมในปัจจุบันคนไข้ที่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคพาร์กินสันนะครับเมื่อก่อนเขาบอกว่าโรคพาร์กินสันถ้าเป็นเล็กน้อยคุณไม่ต้องรักษาก็ได้
อ่า
รอดูรออาการเป็นเยอะๆก่อนแล้วค่อยรักษาแต่ในปัจจุบันมีหลายการศึกษาบอกว่าคนไข้ที่เริ่มรักษาพาร์กินสันเร็วเนี่ยดีกว่าไม่เริ่ม
ครับ ดีกว่า
ดีกว่าเริ่มรักษาช้าพอเขาตามดูไปเนี่ยคนที่เริ่มรักษาเร็วเนี่ยพอตามดูไปอีกสักประมาณปีถึงสองปีเนี่ย อาการของโรคพาร์กินสันเนี่ยแย่ลงช้ากว่ากลุ่มที่ไม่ได้รักษาในกลุ่มที่ไม่รักษาเนี่ยคุณภาพชีวิตเองก็แย่อาการเองก็แย่แล้วพอมาเริ่มการรักษาทีหลังอาการก็ไม่ได้ดีเท่าคนที่เริ่มรักษาเร็ว
ยาก็มีหลายชนิดใช่ไหมอาจารย์มีหลายชนิด
ยาก็มีหลายชนิดในปัจจุบันก็จะมียาที่เป็นเอ่อเราเรียกยาที่เป็นกลุ่มเลโวโดปาอันนี้คือเป็นสารสื่อประสาทเทียมเลย
อ่า ครับ
ยากลุ่มที่เป็นไปเสริมตัวรับสัญญาณโดปามีนเองในสมองเองซึ่งเป็นยากลุ่มใหม่ก็มีเหมือนกันแล้วก็ยังมียาอีกหลายแบบถ้ามีทั้งยากินยาที่เป็นแผ่นแปะก็มีนะครับผม
ครับ หลายตัวหลาย อืม คราวนี้ถ้าเกิดคนไข้ ไปเรื่อยๆนะฮะ การดำเนินโรคของเขาจะเป็นไงบ้างสมมติถ้าเขาเป็นโรคพาร์กินสันจริงที่เป็นจากการเสื่อมของสมองนะครับ
เออ ครับผม ครับผม
นะฮะ
เอ่อเวลา อายุมากขึ้นอาการของตัวโรคก็มักจะเป็นมากขึ้นตามอายุแต่ทีนี้จะช้าหรือจะเร็วเนี่ยแต่ละคนไม่เท่ากัน
ครับ ขึ้นอยู่ อ๋อ
ถามว่าขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับหลายอย่างครับผมแต่ว่าคนไข้พาร์กินสันทุกคนสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะทำไงให้โรคเป็นช้าที่สุด
ครับ
ชะลอการดำเนินโรคให้ช้าที่สุดมากกว่านะครับอันที่หนึ่งก็คือต้องทานยาสม่ำเสมอ
ครับ
นะครับเพราะว่าการทานยาสม่ำเสมอเนี่ยช่วยหนึ่งคือชะลอการภาวะดื้อยาพิสูจน์แล้วมีการศึกษาเรียบร้อยว่าหนึ่งคือช่วย
พิสูจน์แล้วใช่ไหม พิสูจน์แล้วว่า
ชะลอการดื้อยา
ครับ
ภาวะแทรกซ้อนจากยาหรือภาวะแทรกซ้อนจากตัวโรคเองแล้วก็ชะลอการดำเนินโรคได้อันที่สองที่สำคัญมากคือการออกกำลังกายนะครับการออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายโดยการยืดกล้ามเนื้อนะครับเวลาคนไข้รู้สึกเกร็งอาจจะต้องมีการผ่อนคลายหรือยืดกล้ามเนื้ออันที่สองก็คือ
ครับ อืม อืม
การออกกำลังกายแอโรบิกก็คือการออกกำลังกายที่ทำให้หัวใจ เต้นเร็วขึ้นหรือว่าหายใจเร็วขึ้นอย่างเช่นวิ่งเดินเดินเร็วๆว่ายน้ำปั่นจักรยานนะครับการออกกำลังกายพวกนี้สำคัญ
เดินเร็วๆ จักรยานอยู่กับที่ดีกว่า
ปั่นจักรยานอยู่ที่ดีกว่า
ปากีสถานถ้าเกิดขับไปเดี๋ยวไปล้มอ่ะ
<laughs> ก็มีโอกาสล้มได้ง่ายกว่าคนทั่วไปนะครับผมเพราะนั้นก็ปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับถ้าเราทำการออกกำลังกายดังกล่าวเนี่ยเป็นประจำอย่างน้อยวันหนึ่งประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเนี่ยมันช่วยกระตุ้นระบบประสาทเราโดยเฉพาะระบบประสาทที่ควบคุมการเคลื่อนไหวทำให้ตัวเซลล์ประสาทตรงนั้นน่ะมีการเสื่อมช้าลง
แล้วถ้าเกิดเกิดแกตัวแข็งแข็งเดินลำบากทำไงอาจารย์
อันนี้เริ่มต้นก็คือว่าต้องต้องทานยาก่อน
ต้องกินยาก่อน ให้มันเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นก่อน
ใช่ครับเพราะว่าคนไข้พาร์กินสันส่วนใหญ่เนี่ยตอบสนองต่อยาพาร์กินสันค่อนข้างดีมากก็คือจากตัวแข็งๆเดินแล้วหกล้มง่ายพอได้ทานยาไปปุ๊บเนี่ยส่วนใหญ่และ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คนไข้ดีขึ้น นะครับกลับมาเดินได้ใกล้เคียงกับปกติ นะครับผม
อาจารย์พอบอกได้ไหมครับว่าพอเริ่มวินิจฉัยว่าเป็นโรคพาร์กินสันนั้นเนี่ยอีกสักกี่ปีเขาถึงจะเดินไม่ได้
โอเคส่วนใหญ่การดำเนินของโรคพาร์กินสันเองเนี่ยอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีครับ
สิบห้าถึงยี่สิบ
เพราะฉะนั้นสมมุติว่าถ้าเกิดคนไข้คนหนึ่งมาว่าเริ่มเป็นที่อายุ หกสิบ ปี ถึงขนาดที่จะเดินไม่ได้เลยก็ประมาณ แปดถึงเก้าสิบ ปี
อ๋อฮะ
นะครับ
อีกอีกสิบกว่าปีข้างหน้าจะมียาใหม่ๆหรือ
อาจจะมียาใหม่ๆหรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆหรือว่า
การรักษาวิธีที่ที่ช่วยให้อายุยืนขึ้น
ใช่ครับอีกสิบปีข้างหน้าอาจจะมีวิธีการรักษาให้หายแล้วก็ได้ตอนนั้นซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้
สุด สุดท้ายของพาร์กินสันจะเป็นชีวิตเขาจะเป็น
เอ่อก็จะเหมือนคนสูงอายุทั่วไปนะครับผมเพียงแต่ว่า
อ๋อ
คนไข้พาร์กินสันก็จะมีอันที่หนึ่งอย่างที่อาจารย์บอกแล้วว่าอีก สิบห้าถึงยี่สิบ ปีเขาจะมีความเสื่อมของการเคลื่อนไหวมากขึ้นอาจจะมีการแข็งเกร็งอาการเดินไม่ได้บางทีอาจจะมีภาวะกลืนลำบากได้นะครับอันที่สองก็คือที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเมื่อเวลาผ่านไป สิบห้าถึงยี่สิบ ปีก็คือความจำจะเสื่อมลง
อ๋อ
เพราะว่าตัวโรคพาร์กินสันเองในช่วงระยะแรก มันจะเป็นความเสื่อมที่เกิดขึ้นในสมองส่วนการเคลื่อนไหวแต่พอคนไข้มีอาการมากขึ้นเป็นนานขึ้นนานขึ้น
ครับ เออ แต่อายุเยอะขึ้น
ใช่ครับอายุเยอะขึ้นสมองส่วนอื่นๆก็จะเสื่อมตามโดยเฉพาะสมองส่วนความจำก็จะมีความจำเสื่อมตามมาด้วยในที่สุด
ในที่สุดก็จะกลืนลำบากต้องใส่ท่อ
อาจจะต้องใส่ท่อให้สายยางให้อาหารนะครับผม
ท่อ แล้วส่วนใหญ่ก็จะ มักจะเสียชีวิตด้วยการติดเชื้อใช่ไหมฮะอาจารย์
ครับผม
ติดเชื้อทั้งปอดหรือทางเดินปัสสาวะแล้วแต่แต่นั่นอีกนานอีกนาน
อีกนานครับ
อีกนาน